คุณผู้ชมคะถ้าดีดี้พูดถึงออนเซ็นเนี่ยหลายคนคงนึกถึงประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคะแต่วันนี้ไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะเพราะว่าที่ภาคใต้ของเราอย่างที่จังหวัดกระบี่ก็มีออนเซ็นท่ามกลางธรรมชาติเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาแช่น้ำผ่อนคลายว่าแต่บรรยากาศจะชิลขนาดไหนต้องไปดูให้ถึงที่ค่ะ ดีดี้พามาเยือนน้ำตกร้อนนะคะตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลคลองท่อมเหนืออำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ปักใต้บ้านเรานี่แหละค่ะนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะแม้จะเป็นช่วง low season ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติแวะเวียนเข้ามาปักหมุดอย่างต่อเนื่องค่ะ จุดเด่นของน้ำตกร้อนแห่งนี้นะคะเป็นความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสรรสร้างถือเป็น Unseen Thailand ค่ะที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการจัดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนประจำปี 2565 และล่าสุดนะคะผ่านการประเมินความพร้อมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพภูมิปัญญาไทยและสมุนไพรระดับดีเยี่ยมปี 2566 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกอีกด้วยค่ะ สำหรับน้ำตกร้อนแห่งนี้คุณผู้ชมคะเกิดจากสายน้ำแร่ค่ะ คือมันมีลักษณะเป็นธารน้ำพุร้อนผุดขึ้นมาจากใต้ดินตามธรรมชาติเลยนะแล้วก็ไหลมาผสมกับน้ำเย็นจนกลายเป็นน้ำอุ่นที่มีอุณหภูมิประมาณ 40 องศาเซลเซียสเป็นอุณหภูมิพอเหมาะพอดีค่ะถือเป็นอ่างน้ำร้อนธรรมชาติสามารถบำบัดอาการปวดเมื่อยได้เป็นอย่างดี ทางผู้ประกอบการแนะนำนะคะว่าใครมาเที่ยวที่นี่และต้องการมาแช่น้ำที่นี่เนี่ยไม่ควรแช่น้ำเกิน 20 นาทีนะคะและที่สำคัญค่ะห้ามใช้สบู่และยาสระผมในน้ำตกร้อนนี้เด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ เราไปเจอคุณสาครมีแก้วนะคะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองท่อมเหนือเล่าปิดท้ายนะคะว่าแนวทางการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกร้อนจะเน้นความยั่งยืนความสะอาดสะดวกปลอดภัยและต้องสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเพื่อให้เกิดความประทับใจแล้วก็กลับมาเที่ยวที่นี่อีกนะคะแล้วก็ในอนาคตค่ะเขาก็เตรียมที่จะพัฒนาต่อยอดทำเป็นบ่อสปาเพื่อสร้างทางเลือกใหม่ให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาปักหมุดที่นี่ด้วยนะคะนี่ก็กลายเป็นออนเซ็นท่ามกลางธรรมชาติที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแช่น้ำผ่อนคลายได้แล้วไปกันได้เลยที่น้ำตกร้อนแห่งนี้อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ